สวัสดีครับวันนี้เรามาศึกษาพระกำแพงซุ้มกอกัน เป็นของกุวัดพิกุล เป็นพระที่เป็นชุดเดียวกันกับที่ผมเคยทำคลิปให้ดูนั่นแหละ แต่นี่ก็คือถือว่าเป็นการบันทึก ไว้ว่า มีพิมพ์อะไรอะไรบ้างเป็นชุดนี้ ใน อี พี หกสี่ อย่างนี้ แล้วก็ชุดนี้เป็นพระชุดเดียวกัน ของชุดนี้ ใน อี พี ห้าห้า ถ้าคนไหนอยากรู้รายละเอียดก็ไปดูตรงนั้น แต่นี่ก็คือเป็นถือว่าเป็นการบันทึกไว้ว่า พระชุดนี้มีพิมพ์ไหนบ้าง องค์นี้เป็นองค์เดิมๆที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ถือว่าเอามาแลกเปลี่ยนกัน เพราะผมได้มาก็คือ ได้มาหลังจาก ตอนเจอก็คัด คัดพระที่เราเจอว่า ซุ้มก่อมีอะไรบ้าง เม็ดขนุนมีอะไรบ้างอย่างนี้ ก็คัดมา อย่างละ พิมพ์ละองค์สองสามองค์อย่างนี้ แต่เมื่อมาดูรายละเอียดแล้ว มีพิมพ์นี้แค่องค์นี้องค์เดียว ก็เลยพระเลยไม่ได้ล้าง น้ำร้อนล้างอะไรออกมาเพื่อ ดูพิมพ์ดูอะไร เพราะพวกนี้ถ้าถือว่าล้างไป เพราะเมื่อล้างไปแล้วเราจะเอากลับมาไม่ได้อย่างนี้ ผมก็เลยคงสภาพเดิมๆไว้สำหรับพระพิมพ์นี้ ที่เอามาทำคลิปให้ดูก็คือถือว่าเป็นการบันทึกทิ้งไว้ เผื่อใครไปเจอ พิมพ์นี้ ที่อื่นหรือเนื้อเป็นแบบอื่นอย่างนี้ ก็มองในแง่ว่าจะได้รู้ว่าพิมพ์นี้มีของพิมพ์วัดพิกุลด้วย เพราะถ้ามอง คนที่เล่นในยุคปัจจุบันนี้ก็ อาจจะข้ามไปเลย เพราะพระพวกนี้มันเป็นพิมพ์ที่ เจอใหม่แล้วกัน รายละเอียดเจอก็ไปดูคลิปที่ผมแนะนำนั่นแหละ ว่าเป็นยังไงยังไง แต่นี่ผมเอามาทำคลิปไว้เพื่อถือว่าเป็นบันทึกไว้ ว่าเป็นอะไร เป็นของที่ไหนอย่างนี้ พิมพ์พิมพ์แบบนี้ เป็นของกุวัดพิกุล รายละเอียดที่ได้ก็ไปดูในคลิปที่ผม แนะนำให้ดู หรือไปเพราะมันมีหลายพิมพ์อยู่ ในรายละเอียดในการดูในการอะไรว่าเขาได้มายังไงยังไง ให้ไปดูที่ตรงนั้น เพราะผมจะข้ามไป เกี่ยวกับการเจอพระชุดนี้เขาเจอยังไงหรืออะไร แต่นี่ผมถือว่าเป็นการบันทึกไว้ เพื่อใครเจอใครอะไร ถ้าเชื่อผมว่าเป็นพระแท้ที่เขาไม่เล่นกัน ก็จะได้ซื้อมาใช้ หรือซื้อมาขายก็แล้วแต่ราคาก็แล้วแต่มองอย่างนี้ว่า ตีเป็นพระแท้ที่วงการเขายังไม่เล่น การซื้ออย่างที่ผมบอกแหละ พวกนี้มันเราซื้อพระที่วงการเขาไม่เล่นกันไม่มีอยู่ในหนังสืออย่างนี้ ถ้าอยู่กับเราก็วงการเขาไม่เล่น ถ้าอยู่กับเสียนใหญ่หรือ คนที่มีความเชื่อถือก็คือมองในแง่พระหน้าใหม่ของวงการ ผมก็เลยเอามาทำดูให้ดูเพื่อใครเจอใครอะไรลักษณะพระ สภาพเดิมๆที่ขึ้นมา ที่ผมได้มา มีเป็นแบบนี้เป็น พระที่ผมยังไม่ได้ล้างน้ำร้อนหรือยังไม่ได้ทำอะไรเลยเดิมๆที่เก็บไว้ ก็หลายสิบปี ก็หลายปีแล้วกัน ก็เป็นสิบปีอยู่ ที่ผมได้มาเก็บสภาพไว้เดิมๆการเก็บก็ถือว่าดีเก็บไว้ในตู้ ไม่ได้จับได้อะไรเราก็จะเห็นอย่างนี้ เป็นพระที่ ผมได้มาสภาพเดิมๆยังไม่ได้ล้างน้ำร้อนหรืออะไร เราก็จะเห็นอย่างนี้สภาพถ้าเรามองตอนผมเจอใหม่ๆที่เขาบอกว่าเขาเจอแล้วเอามาให้ผมเลยนะ เป็นพระที่ลักษณะอย่างนี้มีคราบ พวกน้ำพวกอะไรช้ำๆอยู่ ด้วยประสบการณ์ของผมเห็นพระ น้อยพระที่มองในแง่ว่าเขาเจอใหม่ๆก็เลยไม่กล้าซื้อไว้ซื้อไว้ได้แค่ เลือกเอามาอย่างละ ไม่กี่องค์ เพราะที่ซื้อมาก็มองในแง่เป็นการซื้อเพื่อรักษาขาส่งของ เพราะราคามองในแง่ว่าเราซื้อ ด้วยประสบการณ์เราก็ไม่แน่ใจว่า เป็นพระแท้แน่ๆด้วยเรามองเพราะการซื้อพระผมก็มอง หนึ่งผมใช้ความรู้ตัวเองมาเป็นตัวซื้อจะซื้อมากซื้อน้อย แต่บางครั้งเราก็ซื้อเชื่อพรรคพวกที่เรามองนี้ว่า คนนี้ดูพระเก่ง คบกับพวกลึกๆได้ สำหรับเรา คงไม่ลึกขนาดนั้นอย่างนี้ เราก็ซื้อพระกับเขาเวลาเขาพูดถึงบางครั้งมันแพงนิดหนึ่ง เราก็ซื้อ เพื่อที่เราจะได้ของเป็นคนแรก แพงนิดหนึ่งคำว่าแพงนิดหนึ่งแต่มันก็ถูกกว่า พวก เซียนพวกอะไรเขาซื้อขายกันเราก็มอง แพงนิดหนึ่งแต่มันก็ถูกกว่าคนอื่นเขาอย่างนี้ เราซื้อเพื่อที่จะรักษาคนส่งของให้เราเมื่อเขาเจอของเราจะ ได้ของเห็นของเป็นคนแรกเพราะในความคิดของผมการเล่นพระพวกนี้ ทุกคนเก่งเท่ากันนั่นแหละแต่สำคัญคือ คนไหนจะเป็นคนเห็นของเป็นคนแรก เราต้องการเป็นคนแบบนั้นอยู่ในตำแหน่งอย่างนั้น บางครั้งเราเจอของ เราก็ยังมันไม่ไม่มั่นใจ แต่เรามั่นใจที่คน เพราะตามที่ผมเคยพูด การเล่นพระ อันดับแรกเราก็ต้องหาคนแท้ให้ได้ก่อน เก่งจริงๆ ให้ได้ก่อน เมื่อเราดูว่าเขาเก่ง เวลาซื้อหรืออะไร เป็นพิมพ์แปลกๆ เป็นลักษณะเนื้อแปลกๆ แต่คนนี้เก่งสายนี้นะ เราก็เชื่อเขา เชื่อทั้งหมดใจไหม แต่ก็ไม่ได้หมดใจ บอกนี่ว่าถ้าเขาพูดเราเชื่อทั้งหมด เราใช้ปัญญาใช้ความรู้เรามาตัด เวลาเขาพูดอย่างนี้ การซื้อผมถึงซื้อได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ได้มาแค่ พิมพ์ไหนชอบ พิมพ์ไหนมีราคาแพง เราก็ซื้อไว้ จำนวนนิดหนึ่ง เพราะเรามองนี้ถึงจะแพงยังไง มันก็ถูกกว่าคนอื่นเขา ถูกกว่าซื้อกับเซียนกับพวกสายตรงอะไรอย่างนี้ เราก็ซื้อไว้ เป็นลักษณะพระ ของ กุวัดพิกุลที่บอกในแง่ว่าถ้าเราจะดูมีรูปอยู่ในหนังสือไหมพิมพ์นี้ ผมมองคือไม่มีหรอก เราก็ดูถ้าคนไหนเชื่อ ถ้าเจอก็ซื้อได้ ซื้อไว้ใช้ หรือซื้อไว้ขาย ก็ตีเป็นพระแท้ที่วงการเขาไม่เล่นกัน เพราะพวกนี้มันก็แล้วแต่ทุกวันนี้มันความคิด การเล่นพระผมคือผมเล่นดูวาระอายุพระเป็นอันดับแรก รองลงมาคือเนื้อ เนื้อแบบนี้ผมดู เป็นเนื้อของกำแพงชัดเจน เป็นเนื้อว่านผสมเกสร เราดู แล้วพิมพ์มันก็มีอีกพิมพ์หนึ่งที่ผมเคยทำคลิปไปแล้ว เป็นพิมพ์ที่มีอยู่ในหนังสือ พระของล้างพระของอาจารย์เซียนธีรศาสตร์ เป็นพิมพ์ที่ผมเคยแนะนำไปแล้ว เดี๋ยว หลังจากขยายเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูว่า พิมพ์พิมพ์นี้มีอยู่ในหนังสือของอาจารย์เซียนเซียนธีรศาสตร์ ผมก็ซื้อมาได้ในชุดนี้ เรามาดูเรามาศึกษา เพื่อที่จะจำไว้ว่าถ้าพิมพ์นี้ ถ้าใครเจอ ถ้าใครเชื่อว่าผมพอดูได้ ถ้าเจอก็ซื้อมาใช้ แต่ซื้อมาขายก็มองตีเป็นพระ ที่แท้ที่วงการเขาไม่เล่น เหมือนกับพระหน้าใหม่นั่นแหละ เราดูเราจะซื้อแพงไหมพระทำใหม่ๆ เราซื้อแพงหรือซื้อถูกเราก็ตีไปอย่างนั้น เป็นพระแท้ที่เขายังไม่เล่นกัน ด้านหลังเราขยายดู มาดูรายละเอียด โดยส่วนตัวผมมองคือเนื้อแบบนี้เป็นเนื้อว่านผสมเกสร เราเราจะมาดูขอบกันว่าเป็นยังไงยังไงอย่างนี้ ลักษณะของขอบพระ เราขยายออกมา ว่าเป็นยังไง ลักษณะของเนื้อ คราบธรรมชาติที่เขาบอกว่าเป็นยังไงเป็นพระที่ยังไม่ใช้และผมก็ไม่ค่อยได้จับด้วย ถ้าจับบ่อยๆพวกนี้ความฉ่ำความอะไรจะเกิดขึ้น แต่ถ้ามองอย่างนี้ว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วเราจะเอากลับก็ไม่ได้เหมือนล้างเนี่ยล้างน้ำร้อนถ้าล้างน้ำร้อนพวกคราบพวกต่างๆ ถ้าหลุดไป ก็จะเอากลับมาไม่ได้อย่างนี้ องค์นี้ผมถึงไม่ได้ล้าง น้ำร้อนหรือล้างอะไรเลยสภาพเดิมๆเป็นพระ กำแพงซุ้มกอของกุวัดพิกุลผมตีเข้าตรงนั้นไปเลย ตีถือว่าเป็นการบันทึกไว้ มองนี้ว่าตีเพื่อขายไหม ขายก็ได้ถ้าได้ราคาถ้าไม่ได้ราคาก็ไม่ขายเพราะมันมีแค่พิมพ์เดียวนี่เรามอง พระพวกนี้ มันหลายอย่างเราดูเราศึกษาลักษณะของพระ กำแพงซุ้มกอเป็นชุดเดียวกันกับที่ผมเคยได้ที่เคยเอามาแนะนำหลายๆ อี พี ลองเข้าไปดู รายละเอียดคนที่เขาได้เขาได้ยังไงอย่างนี้ เรามาขยายดูกัน ว่าเป็นยังไงอย่างนี้ผมก็ถือว่าเป็นการบันทึกทิ้งไว้ เผื่อใครไปเจอเพราะพระชุดนี้ ตอนผมเจอเจอเยอะเหมือนกันแต่ผมซื้อไว้ไม่กี่องค์ด้วย ประสบการณ์ของเราเราเห็นพระน้อย แต่จำนวนพระที่เยอะอย่างนี้เราก็กลัว คิดว่าเอามาซื้อดูมาดูที่บ้านเมื่อชอบใจจะตามซื้อ แต่ตามซื้อไม่ได้อย่างนี้ผมก็เลยมองนี้ว่า ชุดนี้น่าจะมีหมุนเวียนอยู่ในตลาด อยู่ในสนามเยอะเหมือนกัน เราดูเราขยายดูกัน ลักษณะของพระนี้พิมพ์นี้ถือว่าเป็นการบันทึกกันไว้ เป็นซุ้มก่อของกุวัดพิกุลซึ่งลักษณะของพิมพ์ก็จะเหมือนกับพิมพ์นี้เอ้ยเป็นพระที่เดียวกันกับพิมพ์นี้แต่พิมพ์นี้เป็นพระที่ผมซื้อมาแล้วเอามาล้าง เมื่อล้างแล้วดูชอบใจนี่เอาผมขอเปลี่ยนองค์นี้แล้วกันพิมพ์นี้ เมื่อผมชอบใจผมก็ตามซื้อ ลักษณะ ถ้าคนไหนดูหนังสือของอาจารย์เซียนธีรศาสตร์ชุดนี้ จะมีรอยผ่าผ่าปากตรงนี้ โดยส่วนตัวผมมองคือเป็นพิมพ์พิมพ์เดียวกันกับของอาจารย์เซียนธีรศาสตร์ เป็นพระชุดเดียวกันองค์นี้ องค์เดิมๆที่ยังไม่ได้ล้างเลยสภาพเดิมๆนี่ หรืออาจจะล้างแล้วนิดหน่อย แต่ถ้าองค์ที่ล้างแล้วก็คือองค์นี้ ลักษณะ เราก็จะเห็นพิมพ์ผ้าปาก องค์นี้ผมล้างน้ำร้อนเพื่อที่จะดู ตอนซื้อมาใหม่ๆล้างน้ำร้อนเพื่อที่จะดูอย่างนี้ ล้างวันเสาร์ชอบใจตามวันซื้อวันอาทิตย์เขาบอกขายให้คนอื่นไปหมดแล้ว เราดูเราขยายดูลักษณะของพระ ของพิมพ์พระนี่ลักษณะ ปากจะมีรอยอย่างนี้ คล้ายๆรอยรอยผ้าถ้าดูหนังสือจะ เหมือนกับพิมพ์ที่หนังสือของอาจารย์เซียนธีรศาสตร์ ในหนังสือ ดูจะเป็นวิธีล้างพระหรืออะไรนี่แหละ เราดูจริงๆแล้วจะมีอีกพิมพ์หนึ่งเหมือนกัน พิมพ์นั้นจะเหมือนกันกับ ของกุฤษี ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่จะเหมือนกุฤษี แต่ตอนนี้พิมพ์นั้นผมยังหาไม่เจอไม่รู้วางไว้ที่ไหน เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวเอามาให้ดูอีกทีนึงแนะนำว่าเออมีพิมพ์อะไรบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ เป็นซุ้มกอของกุวัดพิกุล ถือว่าเป็นการบันทึกไว้ เพื่อใครไปเจอหรืออะไร